เออน่ะมึน มึนคัก นั่นน่ะ ไม่กัดนะลูกนะ จักแมวมาแต่ไสพี่น้องเอ้ยมาเล่นนำ มามามา มานี่ นั่งลง ไทเกอร์ His name Tiger.
He wants food.
โอ้ โอ้เดี๋ยวแม่ซื้ออาหารแมวมาให้นะลูกนะ อะซึบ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 อะซึบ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 อะซึบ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  บักหลาคือรอแถวะไปอยู่นำแม่บ่นี่ คือรอแถวะ คือรอแถวะ darling darling คือรอแถวะ บักหลาคือรอแถวะ he handsome นะเนี่ย handsome boy เพื่อนน่ะ เพื่อนน่ะ คลิปยาวๆไปนำกันเลยเด้อพี่น้องเอ้ย แมวน้อยสงสัยสิหิวล่ะพี่น้อง สิได้ซื้ออาหารแมวมาให้แล้วบาดนี้เอ้อนั่นน่ะนั่นน่ะเพิ่นมึนน่ะ เพิ่นมึนน่ะพวนน่ะ ขนนุ่มนุ่มพี่น้อง แมวตัวนี้งามอีหลีว่ะขนนุ่มคัก จั่งใดนอนอยู่ต้นไม้เห็นนั่นไปกินข้าวจั่งใดจั่งแล่นมาหาแม่พี่น้อง นี่แม่ พู้นน่ะมึนคัก ตัวเถิกพี่น้องว่ามันสิแม่นตัวแม่ตัวเถิก พู้นน่ะ ไทเกอร์ ก็เลยตั้งชื่อให้เพิ่นชื่อว่าไทเกอร์พี่น้อง เจ้าเสือชื่อมันน่ะ เสือเอ้ย เจ้าเสือเพิ่นน่ะ บักหลาคืองามแท้วะ คือหล่อแท้ เอ้ย เพิ่นน่ะ เฮือน เฮือนน่ะ มึนคักอ่ะ ไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้สิพากันไปหาเช่าเรือ ไปเบิ่งเกาะหลายๆ เกาะกันเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังใจ ทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อ มักกะกดไลค์ บ่มักกะกดผ่านเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ